อ่าฮ่า
Thấy cái bó dư thúng luôn.
อ้าวลำนี้ไม่มีคน ลำนี้ไม่มีคน โอ้พายมาเร็วนะเนี่ยนะ ปุ๊บ <laughs> เออ โอ้มันอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย
อืมเขามามาแค่ตรงนี้แล้วก็วนกลับ
เออ อยู่ตรงนี้กันเต็มเลย
เก่งเนาะผู้หญิงก็พาย
อืม น่ะเรือกระด้ง
มันขึ้นได้สอง
อันนี้ธงชาติเวียดนาม อืม เรือกระด้ง เนี่ยเข้ามาตรงนี้เนี่ย นี่คนพายคนนี้คนพาย อืม เนี่ยเนี่ยเราอยู่ในกระด้ง
โอ้ก็เอากำเอากระมังแล้วกระดึกกระดึกกระดึกเยอะจมน้ำ
โครง อ่า อันนี้โครงโครงทำมาจากไม้ไผ่นะเนี่ยไม้ไผ่ อ่า
โอ้
แล้วตรงนี้อะไรเนี่ยกระดาษ
กระดาษ
ไฟเบอร์ไฟเบอร์
เปเปอร์
อันนี้เป็นไฟเบอร์อ่าใยใยไฟเบอร์
Kêu.
แต่โครงนี้เป็นโครงโครงโครงไม้ไผ่ อ่าส่วนตรงเนี้ย เป็นใยไฟเบอร์ อืมเป็นไฟเบอร์อ่ามองเห็นเป็นใยๆอยู่นะ
ดีนะมาตอนเย็นไม่ร้อน
เออ เป็นใยใยไฟเบอร์ อ่าอ่านี่เป็นโครงไม้ไผ่นะ อ่า
Ờ, family.
Family
Yeah.
<laughs> อืม นี่ นางเอกประจำ ประจำเรือกระด้ง
<laughs> นี่บ้านเราเลยมีเป็ดด้วย
อ่า อ่ามีเลี้ยงเป็ดด้วย
บอก มึงนี่ดูบ้านเราไม่มีเป็ดดูเป็ดซะ
Vịt,
เป็ด
vịt, cạp, cạp, cạp.
กาบกาบกาบอ่าเป็ดกาบกาบ
เป็ดกากาบอ๋อ
Cạp, cạp.
กาบอ่าคนพายบอกเป็ดกาบกาบ <laughs> อ่า อ่า อืม อืม โอ้ มาออกแม่น้ำใหญ่นะ
ไปไกลเหมือนกันนะ
โอ้ โอ้พายมาถึงออกแม่น้ำใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยมีต้นจากเหมือนบ้านเราเลยนะ
อืม
อ่าต้นใบจาก
เหมือนเหมือนป่าชายเลนบ้านเราอะ
เออเหมือนป่าชายเลนเหมือนกัน
Ê, xa đấy.
ภูมิภาคเดียวกันแต่ที่นี่ที่เป็นเวียดนามนะ
Đòn thế đó, đòn gồm gồm đòn đó.
เออ เป็นเวียดนามกลางนะครับเมืองเมืองอะไรนะ เมือง อะไรหวยหวย อ่า
ไม่ใช่เหมือนอะไร ปานางเลอ่ะ
อ่า
ไม่ได้แล้วเขาก่อน
โอ้ยคน
Thế đó hả?
คนไทย สวยเลย
Hồi nãy giờ chị về ba phút đó hả?
อ่านี่ฝรั่งนะฝรั่งเข้ามาเที่ยวเนี่ย
Ba phút đó sao chị về ba phút nữa đó hả?
ฝรั่งก็ชอบ
Còn phút thứ ba này.
อืม
Lua lua mà tốt mà hầu chưa về kịp.
เออฝรั่งเขาชอบ อ่า
À cho tôi về sợ luôn.
อ่า
Tới cái này luôn.
อ่า วันนี้ตามมาไม่มีคนนะเนี่ย <laughs> ตามมาติดๆเลยไม่มีคน อ่านั่งช่วยพาย อ่าคอยช่วยพายได้ อ่า ตอนนี้ตีจาก
นู่นนะนู่นนู่น
ตีจากกันแล้วเมื่อกี้พายตามมาติดๆนะ
เฮ้ เฮ้ดูนู่น
อะไรโอ้
นู่นนู่น
<laughs>
เวียนหัวเลยล่ะ
โอ้
Why?
อย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอา
No no no. <laughs>
โอ้ ถ้าจะให้เขาทำอย่างนี้ เขาทำให้นะ
Ắt như nhẹ này. Ai ai ai.
<laughs> เขาโยกไงเขาจะเขาจะโยกแล้วเราไม่ให้เขาโยก
Wow.
กลัวตกน้ำ
เวียนหัวเลยเห็นไหม
<laughs> โอ้ ก้มหน้าเลย เมานะครับ
เมาดิมันเวียนหัวไง
เมาครับเดี๋ยวอ้วกแตก
อืม
หายใจลึกๆเข้าไว้ หายใจลึกๆเข้าไว้
Bị ông khách xích tới mà nè. Xích tới cho dễ mà.
กำลัง ผะอืดผะอมแล้วนั่นน่ะเริ่มผะอืดผะอมแล้ว
Bị ông xích tới cho dễ mà.
หายใจลึกๆเข้าไว้เริ่มผะอืดผะอมแล้ว
Hết rồi còn có bo thông cuối đây mà.
หน้าซีดจ้ะ
Không mua nữa.
เหงื่อแตก หน้าซีดเลย
Sao đâu? Đó đó hả? Hướng dẫn đó hả?
อืม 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 ฮัลโหล <chuckles> อ่า สองคนนี้สวยสุดในรอบนี้ <laughs> ตอนนี้ตามนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะชนกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> จะชนกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ตามมาเทียบติดๆจะชนกันแล้วเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขากำลัง <laughs> โอ้เขามาไกลนะเขาไม่ได้มาแค่นี้เขามาไกลเหมือนกันนะ นะ อ่า
Hả?
อ่าเขาคุย กันอ่าเขาเขา
Trái đó hả?
ไป
À, thằng Tâm nó làm giờ mới khách mới về.
กระแทก ดึก
Mà khách còn à, khách
ดึก ดึกจะชนกันแล้วจะชนกันแล้ว จะชนกันแล้ว
khách Việt vô trễ đó cũng cũng hắn giọng xuống bờ núi luôn đó.
จะชนกันแล้ว จะชนกันแล้ว เออเขาคุย กัน
Đó, đuối sức luôn.
เออเนี่ยวิธีการ พายเขา
Mắt không kịp mà mắt với không kịp mà.
อ่านี่คือเขาจะคนๆอย่างนี้เลยเออเขาจะเอาไม้พายคนๆ
Dưới.
เออ <chuckles> เขาจะเอาไม้พายคนๆ
Ờ,
อ่
เออ
ơi.
า น้ำน้ำใสพี่เอน้ำใสเยอะ
เหรอ
Mát lắm.
น้ำใส
อ่าอ่า เออ เนี่ย ๆ เขาจะเอาพายคน ๆ เนี่ย ๆ เออ เขาจะคนอย่างเงี้ย คน คนตีโค้งกวัก คนไป เวลาขึ้นไปหน้า เขาจะเอาเอ่อ
Left, left, left.
เวลาขึ้นไปหน้าเขาจะเอา เอา เอาด้านบางขึ้น
Oh, ah, yeah.
เออ
À, à,
แล้วก็กวักกลับมา เออ กวักกลับมา
à.
อ๋อ
<chuckles>
<laughs>
อา เวลาวนขึ้นน่ะ เขาเอาด้านแบน ๆ ขึ้น อา แล้วก็กวักเอาด้าน
Ừ.
ด้านแบน ๆ กวักกลับมาอีก อา
Còn đây nè.
อา อา
Đấy.
อา นี่เขาโชว์ให้ดู
À,
อา
nhiều kiểu lắm.
อา นี่คือวิธีทาย พายอีกแบบหนึ่ง ก็คือจ้วงเลยครับ
Ừ.
อา จ้วง
Apa lagi?
อา จ้วง อา อา
Oh, beautiful.
เอ อ beautiful <chuckles> เขาจ้วงเลย อ๋อ อา เออ แต่เขาชอบ เขาชอบพายอย่างงี้มากกว่า มันไม่เหนื่อยไง
ค่ะ
เออ มันไม่เหนื่อย ก็เขาไม่ค่อยจ้วงนะ
ใช่เขาไม่ค่อยเชื่อ
อาแต่อันนู้น อันนู้นจ้วง อันนู้นจ้วง อา อันนั้นจ้วงเลย อา อา นี่
Còn đoạn nã hả? Đoạn con
อา
con dốc đào đúa
มันจะชนกันไม่ชนกันนะ
dốc xà đó đào có được rồi con qua đi với con dò dò không nè.
เหมือน จราจรคับคั่ง อะ แต่มันไม่ชนกันนะ
Đúa bo bo đi tại rồi.
เออ นั่นไป กลับมาแล้ว
À, ông thấy thanh niên mà.
นั่นกลับมาแล้ว เออ เออ
Ờ.
เนี่ย สังเกตนะมีธงชาติเกือบทุกบ้านเลย เออ นี่บ้าน บ้านของเขา บ้านที่เขาสร้างอยู่ อืม อา ทางฝั่งนี้ ทรงจะออกทางบ้านแบบทรงจีนไปนะ เออ เออ
Hello. Hi.
Hi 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 อือ เฮ้ย เฮ้ย <chuckles> เขายืน
อุ้ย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 
<chuckles> เขายืนเรือมเลยโค้ง <chuckles> เออ
แต่นะของนี้ที่นี่คือถ้ามาส่วนตัวพี่เอ๋คงจะมาซื้ออย่างเงี้ยเนาะ
อาครับ เออ เออ
อันนี้เรามาแบบทัวร์มันเยอะ
นี่ๆ ๆ ๆ เขา เขาคนอย่างงี้ เขาพายแบบคน เขายืนนะ เขายืน
อืม
เออ
เอาเอาเฉียงเนี่ย
เออ
อืมอืม
ๆ ๆ คือเขาใช้เป็นชีวิตประจำวันหรือยังไง อา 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 แล้วเราก็โยกตามไปด้วย อ๋อ อา <chuckles> อา โยกเขา แต่เราก็ เราก็โยกตามไปด้วย <chuckles> เอ๊ เรือแบบนี้นี่ไม่เข้าใจว่า เขาใช้แบบในชีวิตประจำวันจริง ๆ ในการทำงานทำมาหากิน หรือว่าเขาแค่ทำแบบให้มันเป็นจุดขายเล่นกันสนุก ๆ ช เออ <chuckles> No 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 อา <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
อืม
<chuckles>
Quay hả? No.
วันนี้ละกลับ
Cạp à?
อา
Sợ không? Sao không? Sao không?
ไป ไปเรื่อย ๆ ไปเรื่อย
ไปอะไรอะเขากลับกันแล้วกลับแล้ว
ๆ อืม
กลับกลับ
เรา อ่า เราไปต่อ
อ้าว
ทางนู้นเขาจะกลับ อ่า เรามาถึงนี่แล้ว แหม
Biển ra nghe nhọt
À, à, không đi nữa rồi.
nó đi là
Bảo rồi chứ phải không bảo đâu. Thôi từ cái đó thì mình chịu.
อ๋อนี่ เข้าเข้า
Tiếp không tiếp cái đó là quyền của họ thì mình biết đâu.
เข้าคลอง อ๋อแล้วก็วนตรง
Quay là cạp cạp à.
ออกทางนู้นเออ
Quay thúng á, cái biểu quay là đúng rồi đấy.
เออ
Quay đâu
Hang núi, hang núi đó, hang núi đó, hang núi quay là đấy.
quay là muốn.
Mũ nè, còn cạp cạp.
Ờ, nếu mà không quay là mấy muốn.
Mấy mũ nè,
อ่า
à.
โอ้ชน ชนชน
Mấy mũ, mấy mũ nè.
Ấy là hai thuyền của, của anh với chú là không có quay nghe. Có quay là nó mới đi về luôn á, nãy người ta không, không muốn
Không, nãy giờ đâu quay. <laughs>
<laughs>
xuống rồi tụi em kêu mãi mới xuống, nó xuống tự nhiên đi xoay.
อ่าเขาคุยกันเขาบอกว่าอย่าหมุนอย่าหมุนเรือ เออ
Ủa mà sao bây giờ đi vô đây rồi mới đi ra lại kia hả?
เออ อย่าหมุนเรือ เพราะว่า
Ờ đúng rồi.
Xuống luôn cho nhanh.
เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาไม่
Mình tham quan, cái cái tiếng của mình là đi đi mình sợ đi nó mất tiếng là cái núi gì không?
อยากให้หมุน เออแล้วคันเมื่อกี้เขาหมุนผู้หญิง เขากลัวเลยขอกลับ
À, ấy đi cái nào nhanh hơn?
เลย
Cái đó nhanh hơn.
Đây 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 qua đây ra đây.
เออ
Bo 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 đi luôn rồi bo.
เออ
Ở đây thằng này bay riêng quaครับผม
อ่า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 
ไปทางโน้นเลย
อันนี้มีคลองแล้วไปถึงนู่น
มันเป็นคลองแล้วมันเป็นริมน้ำมันเริ่มเหม็นคาวนะ
อ๋อ
น้ำมันเริ่มเหม็นคาว
เออเขามาทางนี้แทนละเขามาทางนี้แทนละเออ <laughs> เออมันดีเหมือนกันเว้ย
<laughs>
<laughs> มาแล้วเขาให้มันถึงลงแล้วก็ลงให้มันถึงนวล
อ่ะถึงก็ถึง
อืมเออไปก็ไปให้ถึง
Phải tự nhiên có đi xoay
นี่นางเอก
พี่เออย่างงี้เขาต้องตัดตลอดนะ
นางเอก เอออันนี้เหรอเขาตัดเอาใบมัน
อ่ะ ตัดเอาใบมันอ๋อใบจากที่ทำขนม
เออ
Đó, hồi xuống là về nó không quay, hồi đó giống quay.
เออ เขาตัดเอาใบ มันมันเลยโกน
quay rồi phải đi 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 lên mới chửi mình đi chứ ai.
อืม
Đi thẳng ra ra đây đây nó trời.
อืม
Có lát nhẹ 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 dáng thôi đừng quay còn, lát nhẹ cái thúng thôi.
นี่ นางเอกประจำ ซีรีส์ รอบเรือกระด้ง
ไกลกว่านี้เจ๊เอ้ยพายเป็นด้วย
นะถอดถอดแมสดินางเอกประจำซีรีส์รอบเรือกระด้งถอดถอดแมสดิถอดแมสดิ ถอดแมสโชว์หน่อยว้าวสวยหยาดเยิ้มเลย
งามไส้
<laughs> นางเอกประจำซีรีส์เรือกระด้งนะครับ อ่า หวังว่า ท่านผู้ชมทางบ้านคงจะไม่เมาเรือตามคุเอนะครับ <laughs> หมุนไปหมุนมาหลายรอบแล้วเมา นั่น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 เขา พายด้วยนะเขาพายเขาเขาอยากพายด้วย
Này, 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 này. <laughs>
อ่า อ่า
อ๋อเขาให้พายมาถึงนี่แล้วก็ถึงวนกลับเหรอ
ไม่รู้เขา
เขาพายไปถึงไหน
I music.
โอ้ที่มีธงเลยนั่น
อ๋อไปถึงที่มีธง
อืม
อ่าเป็นจุด
Music sing your song. Oh, oh.
อ๋อ
อ๋อ
Anh,
ซิง ซอง
anh chồng chị này hả?
Không, tầm bậy quá em ơi. Chồng nó quýnh lên đấy.
โอ้ นี่เรือกระด้งเรือใหญ่ อ่านี่เรือกระด้งเหมือนกันแต่เป็นลำใหญ่เห็นไหม เห็นไหมลำใหญ่ยักษ์เลยมี ด้านหลังมีหางเสือด้วย อ่าแต่ว่าใช้เทคนิคแบบเดียวกับเรือกระด้งแบบอย่างนี้เลยแบบอย่างนี้เลยแต่ว่าเป็นทำมันลำใหญ่เห็นไหม
Có chồng
Lo hót ngã đi, ông tình lên.
rồi, ông kia kêu có chồng rồi, ông kia chưa có chồng ông nội.
อืม โอ้เดี๋ยวเขา
Ông nhanh lắm.
อ่า
อ๋อแล้วบอกตรงนู้นมีดื่มที่ว่ากินดื่มด้วยตรงนั้นน่ะ
โอ้ตรงนั้น อ่าตรงนู้นครึกครื้นอ่าตรงนั้นมีมีจุดครึกครื้น
Rồi. Đó luôn, đó luôn cho chú Nguyên Thúng.
กัน ที่นี่ที่เวียดนามนะอ่าเวียดนาม ดานัง
Việt Đà, no, uh, Hội An.
ฮอยอัง
ฮอยฮอยฮอย
Hội An City.
ฮอยอัง
ฮอย อัง
Hội An.
ฮอยอังอ๋อ
Đà Nẵng là kia.
อ๋อที่นี่ฮอยอังอ่า
Yes.
เรือกระด้องล่องเรือกระด้องฮอยอังอ่า
Yeah, cái đó là
เอ่อเวียดนามกลาง
Việt Nam Cạn.
เวียดนามกลาง อ่าโอ้โห เล่นรำวงกันนู่น นู่น นู่นสนุกกันใหญ่เลยนั่นนั่นนั่นโอ้ โอ้สนุกกันใหญ่เลย อ่าโอ้ โอ้โอ้
Rồi lời. Oh, you try.
โอ้
Wow.
ไปดูดูดู ดูดูดู
No, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah.
โอ้ยหมุนกันโหดเลย
Wow.
หมุนกันโหดเลยโอ้
Oh.
โอ้ หมุนกันโหดมากเห็นไหมนั่นน่ะเขาหมุนกันหมุนกระด้องกันโหดเลย โอ้
Đấy.
โอ้
Về rồi. Bao cha vô còn đuối thở.
โอ้โห โหดมากเลยเห็นไหมน่ะ ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะโอ้โห เขาเล่นกันอย่างเงี้ย อ่าคนพายเนี่ยเขาเขาถามว่าเราจะเอาแบบนั้นไหมจะหมุนไหมบอก
Đấy.
no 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 หมุน no หมุน
No muốn, no muốn, no muốn.
no หมุน
Yeah, yeah, no muốn, yeah. No muốn.
เราบอกเราไม่หมุนเดี๋ยวเมา
À. <laughs>
เห็นไอ้คันนั้นแล้วไอ้ลำนั้นแล้วเมาเมาจนอ้วกหน้าถอดสีเลย คือคือโอ้โหชนกระแทกกัน